ประเด็นเด็ดของ Blues Today ในวันนี้มีรายงานว่าเชลซีให้ความสนใจมาร์ค คูคูเรย่าแบ็กซ้ายของทีมไบรตันขณะที่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับต้องการดึงตัวติโมแวร์เนอร์ไปร่วมทีมเช็คความพร้อมของเชลซีครับจอร์จินโญ่และเอ็นโกโลกองเต้ลุ้นฟิตทันในเกมที่เจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนนี้และโทมัสทูเคิลออกมายืนยันว่าเคลียร์ใจกับมาร์กอสอลองโซเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งหมดนี้ติดตามได้ใน Blues Today วันนี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับเจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีเหมือนเดิมครับในช่วงเช้าๆแบบนี้รวมไปถึงถ้ามีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจนะครับผลสกอร์ของค่ำคืนที่ผ่านมาผมก็จะมาสรุปให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับซึ่งก่อนที่จะไปติดตามข่าวความพร้อมก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดในค่ำคืนวันนี้นะครับขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับใครที่สนใจรถยนต์ Suzuki Swift ครับลองไป Test Drive หรือว่าลองไปดูตัวจริงกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมครับคลิกไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับแล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะครับก็อยากดูฟุตบอลดึกๆแบบสดชื่นตลอด เก้าสิบ นาทีแนะนำให้ซื้อติดตู้เย็นเอาไว้นะครับแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์เพจของสิงห์ World of Football กันด้วยนอกจากจะมีคอนเทนต์ของเชลซีแล้วเนี่ยยังมีในส่วนของของรางวัลที่จะมาแจกกันตลอดแล้วก็รายการที่เกี่ยวกับทางเชลซีเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาแล้วนะครับรวมไปถึงแย้มข่าวดีว่าเดี๋ยวจะมีรายการที่เกี่ยวกับลิเวอร์พูลด้วยนะครับอ่ะมาดูข่าวในวันนี้กันหน่อยครับมีหลายเรื่องเลยนะครับเมื่อวานนี้โทมัสทูเคิลแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมก็มีรายงานว่าจอร์จินโญ่แล้วก็เอ็นโกโลกองเต้เนี่ยกำลังเรียกความฟิตอย่างหนักนะครับแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะลงสนามในเกมที่จะเจอกับลีดส์ในค่ำคืนนี้ได้หรือเปล่านะครับขณะเดียวกันเนี่ยทาง The Athletic ครับรายงานว่าโทมัสทูเคิลยอมรับว่ามีปัญหากับมาร์กอสอลองโซในครึ่งแรกของเกมกับวูฟจริงครับแต่ก็เคลียร์ใจกันไปที่เรียบร้อยแล้วโดยระบุว่าทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นในครึ่งแรกและก็จบลงในครึ่งแรกครับไม่มีอะไรติดค้างต่อ จากนั้นแล้วนะครับคือจบแล้วและยืนยันว่าการเปลี่ยนซาอูลงมาแทนในครึ่งหลังเนี่ยเป็นการตัดสินใจในเกมนะครับก่อนหน้านี้แมตต์ลอบอกว่าไม่ได้มีอะไรนะครับแต่ว่า The Athletic รายงานนะครับว่ามีจริงๆนะครับขณะเดียวกันครับทาง Sky Sports ตีข่าวว่านอกจากนี้ทูเคิลยังยอมรับว่าได้เรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมทั้งที่เป็นวันหยุดครับโดยระบุว่าทีมเดินทางมาที่สโมสรเนี่ยที่ตอนแรกกำหนดให้เป็นวันหยุดเนี่ยนะครับแน่นอนว่านักเตะบางคนรู้สึกเหมือนโดนทำโทษแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่นะครับ เพราะสำหรับเขาเนี่ยมันไม่เคยมีวันหยุด และมันคงดีกว่าถ้าได้ใช้เวลาร่วมกับนักเตะทุกคนแล้วก็พูดถึงผลงานที่ผ่านมา ดีกว่าปล่อยให้แยกย้ายกันไป แล้วก็นักเตะไปฟุ้งซ่านกันเอาเองนะครับ ก็คือเรียกมาคุยเรียกมาปรับทัศนคติแหละพูดง่ายๆนะครับ นอกจากนี้ครับมีรายงานว่ารูเบน รอฟตัสชีกเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับ อันนี้กับทาง Sky Sports นะครับบอกว่านักเตะทุกคนเนี่ยเข้าฝึกซ้อมทันทีในวันรุ่งขึ้นหลังจากเกมที่เสมอกับวูฟแต่ไม่คิดว่าเพื่อนร่วมทีมจะมองสิ่งนี้เป็นการถูกลงโทษนะครับ เพราะว่าเรามาซ้อมเพื่อเรียกฟอร์ม บางทีการกลับมาซ้อมเร็วก็ดีครับสำหรับการพลิกสถานการณ์ในเกมถัดไปที่ใกล้จะมาถึงแล้วนะครับ โดยทีมได้มีการพูดคุยกันถึงปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อให้พร้อมในการเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดครับ มันสำคัญมากๆที่ทุกคนจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในตอนนี้นะครับแหมแก ทูเคิลพูดอะไรนี่แกเห็นคล้องตามไปหมดเลยนะสำหรับรูเบน รอฟตัสชีกนะครับ ขณะที่คริสตัลพาเลซครับออกมาเปิดเผยว่าคอนอร์กาลาเกอร์ครับได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นของทีมคริสตัลพาเลซนะครับนี่ขนาดสัญญายืมตัวนะครับแล้วสังเกตดีๆนะฮะนักเตะคนไหนที่ถูกปล่อยยืมตัวนะ ได้นักเตะยอดเยี่ยมหรือไม่ก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมล่าสุดก็คือเอียนแมสเทนนะครับแบ็กซ้ายที่โคเวนทรียืมไปเนี่ยได้นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแล้วถ้าใครจำกันได้คอนอร์กาลาเกอร์เนี่ยตอนอยู่กับเวสต์บรอมเวสต์บรอมยืมไปเนี่ยตอนนั้นรู้สึกก็จะได้นักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมของสโมสรด้วยนะครับก็ไปที่ไหนก็ได้ที่นั่นเพราะฉะนั้นซีซั่นหน้าต้องกลับมาแล้วครับสำหรับคอนอร์กาลาเกอร์นะครับขณะที่ Evening Standard ครับรายงานว่าแม้เชลซีจะเล็งดีแคนไรซ์มานานแล้วแต่การที่คอนอร์กาลาเกอร์จะกลับมาอยู่กับทีมในซัมเมอร์นี้เนี่ยทำให้เชลซีจะคิดเรื่องนี้อย่างถี่ถ้วนอีกครั้งว่าจะยื่นซื้อดีแคนไรซ์หรือไม่นะครับผมก็ยังย้ำนะครับว่าเชลซียังไงก็ต้องพยายามเอาดีแคนไรซ์หรือนักเตะที่มีสไตล์คล้ายกับดีแคนไรซ์มาร่วมทีมให้ได้เพราะว่าจะหาตัวที่มาแทนกองเต้นี่มันยากมากๆนะครับขณะที่โทมัสทูเคิลครับพูดถึงโรเมลูลูคาคูนะครับอันนี้เป็นข่าวจาก Daily Mirror ครับบอกว่านักเตะยิงประตูได้มากมายตั้งแต่อายุหกขวบแล้วครับมันเป็นสัญชาตญาณของเขานะครับแล้วก็นี่เป็นสิ่งที่ทูเคิลพูดกับนักเตะมาตลอดว่า ให้เชื่อในร่างกายมันสมองและตัวสัญชาตญาณของตัวเองเอาไว้ครับเพราะคุณไม่มีทางลืมวิธียิงประตูได้เลยครับแต่บางครั้งนักเตะก็ต้องการอะไรบางอย่างมาจุดประกายของตัวเองเพราะ กองหน้าหลายคนเจอปัญหาเรื่องการคิดเยอะเกินไปซึ่งไม่ใช่เรื่องดีครับคุณต้องเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะครับอันนี้เป็น บทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลก็ให้กำลังใจโรเมลูลูกาคูนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าคนของ Clearlake Capital ครับจะเข้ามานั่งในบอร์ดบริหารเชลซีสองตำแหน่งโดยผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทอย่างทางด้านของ เบเดตเอ็กบาวครับจะเป็นหนึ่งในนั้นในขณะที่อีกตำแหน่งเนี่ยกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะเป็นใครนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารก็รับทราบข่าวเอาไว้นะครับเราอาจจะงงว่าไอ้คนนี้เป็นใครไม่เป็นไรฮะเราก็ทราบเอาไว้ว่าอ๋อคนนี้จะเข้ามาบริหารเชลซีเพิ่มเติมเดี๋ยวเขาก็คงจะมีบทบาทมากขึ้นกว่านี้นะครับขณะที่ ซี บี เอส Sport รายงานว่าบรูซบัคเนี่ยจะดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเชลซีต่อไปอย่างน้อยจนกว่าจะเปลี่ยนถ่ายสโมสรจะเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับโดยหากตำแหน่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็จะเป็นตัวของท็อดโบลี่เองจะขึ้นไปรับตำแหน่งนี้แทนนะครับนอกจากนี้ก็ข่าวเรื่องซื้อขายผู้เล่นนะฮะเมื่อวานนี้เดอะแอตเลติกรายงานครับว่าอันโตนิโอรูดิเกอร์เนี่ยเซ็นสัญญาสี่ปีกับเรอัลมาดริดแล้วนะครับโดยจะได้ค่าเหนื่อยประมาณ เก้าถึงสิบ ล้านยูโรต่อปีหลังจากหักภาษีเรียบร้อยและยังได้รับเรียกว่าเงินกินเปล่าจากการเซ็นสัญญาอีกจำนวนหนึ่งนี่ฮะเป็นเรื่องของเอเย่นเลยครับทางเซเนซี่นี่ตัวแสบนะครับ ซึ่งมากกว่าที่เชลซีเคยเสนอให้อย่างมหาศาลนอกจากนี้เนี่ยในสัญญายังมีค่าฉีกสัญญาของรูดิเกอร์อยู่ที่ สี่ร้อย ล้านยูโรนะครับสำคัญเลยฮะเชื่อเลยฮะว่ารูดิเกอร์เนี่ยที่ย้ายไปเรอัลมาดริดเนี่ยเงินกินเปล่านี่แหละก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้รูดิเกอร์ต้องย้ายออกไปนะครับเอเย่นไม่โปรครับพุ่งตรงครับเอเย่นนี่ก็แสบครับการย้ายทีมเนี่ยเขาจะได้เงินกินเปล่าผมเชื่อว่าดีไม่ดีตัวเลขเนี่ยนะฮะไม่ต่ำกว่าสิบล้านปอนด์ต้องมีแน่ๆนะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่าเป้าหมายหลักของเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้คือการเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กระดับท็อปให้ได้สองคนนะครับอันนี้เป็นการยืนยันจาก Evening Standard แล้วก็มีรายงานว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยสนใจจะดึงตัวติโมแวร์เนอร์ไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้เป็นข่าวจากนิซ่าคินเซล่าซึ่งก็ถือว่าเชื่อถือได้นะครับแสดงว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยสนใจจริงๆเพราะว่าล่าสุดก็ไปปล่อยเออร์ลิงฮาแลนด์ไปแล้วแต่ว่าจริงๆดอร์ทมุนด์เนี่ยเขาได้คาริมอาเดเยมี่มานะครับกองหน้าจากซาลซ์บวกซึ่งเป็นกองหน้าถล่มประตูนะครับแต่อาจจะคงไม่พอนะสำหรับกรณีของแนวรุกนะครับนอกจากนี้เนี่ยมีรายงานว่าจอร์จินโญ่กับเอเมอร์สันพาลเมรี่เนี่ยก็ตกเป็นเป้าหมายของยูเวนตุสครับซึ่งดีลนี้อาจจะเปิดทางให้เชลซีคว้าตัวมาร์คคูคูเรย่าซึ่งเป็นนักเตะที่ทูเคิลประทับใจในฟอร์มการเล่นครับโดยกลุ่มของท็อดโบลี่เนี่ยจะเรียกว่าดำเนินการด้วยการใช้ข้อมูลทางสถิติในการเจรจาซื้อขาย และมีการจ้างดานิเอลฟิงเกอร์สไตน์ครับเข้ามาเพราะมีความสามารถในด้านนี้นะครับมาร์คคูคูเรย่านี่เป็นอดีตแบ็กบาซ่านะแล้วก็ทำผลงานได้ดีผมเชื่อว่าเป็นตัวเลือกที่ดีเลยครับแล้วก็เล่นสเปนชุดเล็กด้วยผมว่าอัดสักยี่สิบล้านน่าจะพอได้นะสำหรับมาร์คคูคูเรย่านะครับขณะเดียวกันมีรายงานว่าบาซ่าเนี่ยพร้อมจะเพิ่มค่าเหนื่อยให้กับเซซ่าอาสปริเกตาและมอบสัญญาสองปีบวกกับออปชั่นขยายอีกหนึ่งปีนะครับบาซ่าเอาแน่นะฮะถึงแม้ว่าเชลซีจะใช้ออปชั่นในการต่อสัญญากับอาสปริเกตาไปแล้วนะครับแต่ไม่แน่ว่าอาจจะพิจารณาปล่อยตัวก็เป็นไปได้นะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจเนี่ยก็มีมาเซโลครับกองหลังจอมเก่าของทางเรอัลมาดริดเนี่ยนะฮะ เอ่อเอาเป็นกองหลังของลียงขออภัยถูก drop ลงไปเล่นในทีมสำรองช่วงต้นซีซั่นและถูกยกเลิกสัญญากับทีมเพราะนักเตะชอบผายลมในห้องแต่งตัวจะบ้าหรือเปล่าครับไปผายลมในห้องแต่งตัวนะไม่รู้ไปตดอัดใครหรือเปล่านะครับเพื่อเรียกเสียงหัวเราะจากเพื่อนร่วมทีมจนถึงเกมที่เขาทำโอนโกและแพ้ สามศูนย์ ซึ่งนักเตะก็ยังตดในห้องแต่งตัวอีกทำให้จูนินโญ่ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสโมสรเนี่ยไม่พอใจอย่างรุนแรงครับคือมันตลกสนุกสนานกันก็คงไม่ใช่นะครับโอ้ผายลมกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะบอลแพ้นะครับบ้าบอคอยพ่องจริงนะฮะก็สมควรนะบางทีตลกได้แต่พอดีพองามนะฮะทีมกำลังและอันดับในลีกก็แย่ด้วยนะฮะสำหรับทางโอลิมปิกลียงนะครับแล้วก็ปิดท้ายนะฮะก็เกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวานนี้นะครับมีลงสนามหนึ่งคู่ลิเวอร์พูลนี่ยังไม่ยอมจริงครับเมื่อวานนี้ก็พลิกเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าสองต่อหนึ่งนะโดนนำก่อนด้วยนะครับจากทางด้านของดักลาสลุยแล้วก็มายิงสองประตูรวดเลยนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลในสถานการณ์ขึ้นไปคะแนนเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่แข่งมากกว่าหนึ่งเกมสองประตูจากเจลมาติปแล้วก็ซาดิโอมาเน่นะครับอ่ะส่วนเชลซีเนี่ยเดี๋ยวจะมีลงสนามวันนี้ไปไปเยือนลีดส์ยูไนเต็ดนะครับเล่นที่เอลแลนด์โรดคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ผมลงไว้ให้ต่างหากแล้วยังไงฝากไปรับชมกันด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ